อ่ะเตะเตะลูกเตะ เตะกับพี่อันดาแล้วเตะเร็วเร็วตามพี่ตามพี่อันดาตามพี่อันดาเร็ว พี่อันดาเตะเก่งผู้พันผู้พัน มานี่ลูก เออตามพี่อันดาพี่อันดาเขาสอนเก่งนะ เตะกับเพื่อนเร็ว น่านะบอกเตะไม่เป็นโอ้ก็เตะได้อยู่ เอาเตะเร็ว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 เออเออเอา หนูเตะได้นะอยู่โรงเรียนน่ะ เตะเลยเร็วเร็วเร็วเขาเตะเหมือน เอาเร็ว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  เออเออเอาเอา เออเออ
ออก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 
เออเออเอา เอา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  เอาเอาเออเอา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 เลยลูกเอาเลยเอาเตะ
จับบอลก่อนเออวิ่งเตะเลย
เอาเลยลูกเอาลูก
ผู้พิงเอ้ยผู้พิงมาเลย
ผ่านผ่าน ผ่านมานี่ลูกผ่านมาดูน้องเตะแล้ว น้องเตะผู้พิงเตะแล้ว เร็ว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 ไม่ต้องกลัวลูกพิง เออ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  เออ
ผู้พิงผู้พิงกลับก่อนผู้พิง เอาเลย
โอ้ เป็นไงมั่งลูกเป็นไงมั่ง เล่นหน่อยแม่ยืนอยู่นี่แหละดาอยู่นะ พี่ดาอยู่ใกล้ๆหนูนะ เออ อ่ะเตะเตะ เออ มาถูพามานี่มานี่ฮันอย่าไปขวางทางเขา เขาเตะบอลอยู่นะ
เอออย่างนั้นแหละ
เออเอ้า
มึงโดนเวทอีก
ทำนี่ลูก เอาเลยเอาเลยพิงไปเลยพิงเลย เอาเลยเอาเลย เออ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 เอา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  เออ เกิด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  มามามาพิงเร็ว ไปไปแย่งลูกดิ เอาละโอเคเอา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  เร็ว เออเออไป พานพานมานี่ลูกมานี่มานี่ มาแล้วรถมารถมา เร็วเร็วไปวิ่งเร็ววิ่งไป วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโว้ โอ้ เป็นไงลูก โอ้ พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว โอเค โหเกือบไปแล้ว
พ่อผมพลาดผมก็ครับ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เอ้
เลย
พี่เขาเก่งเขาเก่ง เขาเก่งไม่เป็นไร โอ้ ต้องออกตัวให้มัน นั่นกว่านี้ลูก